แฟนๆ ฮาลั่นจ้าหลังเห็นข้อความจากหนุ่มกรรชัยเขียนถึงดีเจมดดำ คนเราจะรู้ว่าใครเป็นมิตรแท้มิตรเทียมให้ดูตอนที่เราล้มป่วยนั่นแหละค่ะ หรือว่ากำลังตกในที่นั่งลำบาก ว่าจะมีใครกันบ้างที่เคียงข้างเรา ในวันที่เราอ่อนแอ เช่นเดียวกันกับมิตรภาพที่ยาวนานและมั่นคง ของพี่น้องคู่ซี้อย่างดีเจมและพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาตันเจริญกับพิธีกรและนักแสดง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยล่าสุดนี้ก็มีโมเมนต์ชวนฮาจ้าเมื่อทางด้านหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ภาพคู่กับน้องรัก อย่างดีเจมดดำพร้อมกับแคปชั่นเกือบจะซึ้งแล้วล่ะค่ะโดยบอกเอาไว้ว่าวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาต้องขอโทษด้วยนะ ที่พี่ลืมอวยพรน้อง เพราะว่ามันเป็นวันของน้องโดยแท้จริง มีความสุขมากๆนะ มดดำคชาภา #วันแรดโลกอวยพรย้อนหลัง ซึ่งจริงๆแล้ววันเกิดของดีเจมดดำก็คือวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมานั่นเองทำให้แฟนๆหลายคนฮือสนั่นว่าเข้าใจผิดยกใหญ่นึกว่าวันเกิดจริงๆ เกือบจะซึ้งไปแล้วล่ะค่ะ